สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าแม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนและสกุลเงินดอลลาร์นะคะแข็งค่ากดดันตลาดอย่างไรก็ตามนะคะผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเปิดเผยว่าโลกกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการเสียชีวิตระลอกใหม่นอกจากนี้นะคะยังเตือนอีกว่าขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้า เดือนหลังเกิดการแพร่ระบาดและ เจ็ด เดือนนะคะนับตั้งแต่วัคซีนตัวแรกได้รับการอนุมัติ โดยภัยคุกคามจากการแพร่ระบาดทั่วโลกจะยังคงอยู่จนกว่าทุกประเทศนะคะจะสามารถจัดการกับโรคโควิด สิบเก้า ได้การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่อแววยืดเยื้อต่อไปกระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำหนุนให้ราคาทองคำนะคะฟื้นขึ้นทำระดับสูงสุดในระหว่างการซื้อขายระหว่างวันบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ดอลลาร์ ก่อนจะร่วงลงมาทำระดับต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ดอลลาร์ เนื่องจากดอลลาร์นะคะถูกซื้อในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเช่นกันทำให้เกิดการอ่อนตัวลงของราคาทองคำหากการดีดตัวของราคานะคะยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ได้อาจทำให้เกิดแรงขายนะคะกดดันให้ปรับตัวลงสู่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ได้แนะนำนะคะซื้อขายเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพัน บาทขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่ ห้า ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะแม่ออมสินมีการมาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ